ตัวนี้เติมเต็มถัง1,300ค่ะลูกค้าวิ่งได้970กิโล ใช่
สวัสดีคุณผู้ฟังชาวเน็ตนะฮะแล้วก็ FC นะครับผมโจโจ้ทีวินนะครับจากเพจของลพบุรีรีวิวนะฮะตอนนี้อยู่ที่บูธของ MG ลพบุรีMG ลพบุรีครับตอนนี้มาเปิดบูธอยู่ที่โรบินสันนะครับวันนี้ถึง 8 กันยายนนี้นะฮะซึ่งตัวนี้ฮะ MG ลพบุรีพาตัวใหม่มาเลย สำหรับเจ้า MG3 Hybrid Plus นะครับตัวนี้ฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยที่แต่ก่อนหน้านี้ ในส่วนของส่วนกลางนี้ก็จะรีวิวตัวจริงไปบ้างแล้วนะแต่ว่าตัวรถตัวจริงเนี่ยของที่จังหวัดลพบุรีมาเพิ่งมาหมาดๆเลยนะสำหรับ All New MG3 Hybrid Plus นะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์เป็นตัวแรกที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดสำหรับ MG นะส่วนใหญ่ MG จะเป็น รถที่เป็นไฟฟ้าก็ไฟฟ้าทั้งคันเลยแล้วก็ถ้าเป็นน้ำมันก็น้ำมันทั้งคันเลยแต่ตัวนี้เป็นตัวแรกนะฮะสำหรับ All New MG3 Hybrid Plus นะครับ มาแล้วนะฮะที่ MG ลพบุรีมาชมและสัมผัสได้เลยนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแล้วก็ชาวเน็ตนะฮะมาที่โรบินสันลพบุรีก็ได้หรือไปที่โชว์รูมก็ได้นะฮะที่โชว์รูมมีตัวทดลองขับด้วยสำหรับ All New MG3 Hybrid Plus นะครับที่ MG ลพบุรีนะครับ โชว์รูมและศูนย์บริการก็ไปทางสระบุรีนะฮะก่อนถึงปั๊มปตท.ดงจำปานะครับเลี้ยวไปได้เลยนะฮะอยู่ติดริมถนนเลย วันนี้มาดูเจ้า All New MG3 Hybrid Plus ตัวนี้นะฮะ เขาเคลมได้ว่าน้ำมันถังเดียวเนี่ยวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าไฮบริดนั้นจะเป็นตัวที่ ใช้น้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าสลับกันไปนะครับ เดี๋ยวนี้ด้านใน แล้วก็ การเป็นไฮบริดของ MG3 เนี่ยก็เลยทำให้มีการประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ Plug-in Hybrid นะฮะไม่ใช่ Plug-in นะครับ เป็นไฮบริดที่ไฟฟ้าแล้วก็ผสมน้ำมันนะครับ มีอะไรอ่ะอ้อก็ประมาณวิ่งเคลมได้ไกลถึง800กว่ากิโลนะฮะน้ำมันถังเดียว ส่วนด้านหน้าก็จะเหมือนคล้ายๆกับตัว โครง MG3 ตัวเดิมนะแต่จะปรับเปลี่ยน กระจังหน้านิดหน่อยนะฮะ นี่ไฟหน้า LED นะฮะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะฮะ ปุ่มที่จะมาขับกรของ MG3 Hybrid Plus นะฮะ ตัวนี้เลยนี่ด้านท้ายฮะ นี่คือด้านท้ายของ All New MG3 Hybrid Plus นะฮะ Hybrid มีโลโก้ตัว Hybrid แล้วก็ โลโก้ MG3 นะฮะ นี่ ส่วนด้านหลังก็เปิดได้ รอบด้านเลยนะไฟท้ายสวยเลยทีเดียวนะฮะ ที่มากับล้อแม็กซ์195 55 R16 ครับขอบ16นะครับ สองด้านเลย เป็นจานดิสด้วยนะฮะจานดิสด้านหลังด้วย โอ้ราคานี้ให้ดิสหลังมาด้วยฮะเพิ่งเห็นคุ้มมากๆนะ นี่บรรยากาศของที่โรบินสันนะ คุ้มนะฮะคุ้ม ดิสหลังด้วยนะฮะ ดิสหลัง FC แล้วก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ดูอยู่นะฮะในเพจของทางช่อง YouTube นะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจกันให้ด้วยนะฮะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในครั้งต่อไปที่เราจะได้เจอกันนะฮะ นี่ด้านรอบนอกเลยของ All New MG3 Hybrid Plus นะฮะที่ MG ลพบุรีฮะ โอ้โหตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเช็ดถูกันอย่างขมักเขม้นเลยนะฮะ ก็มีแต่ละวันตอนตั้งแต่ผมมานะก็จะมี ลูกค้าให้ความสนใจนะ เข้ามาดู MG3 Hybrid Plus นี่ตลอดนะฮะ นี่ฮะ ส่วนด้านสีแล้วก็สเปค เดี๋ยวเราไปคุยกับทาง เจ้าหน้าที่เซลล์กันนะฮะ อย่าลืมนะฮะมาที่บูธโรบินสันได้พบกับบูธ MG ลพบุรีฮะเอาตัวของ MG3 Hybrid Plus นะฮะมาโชว์ให้ คนลูกค้าที่สะดวกมาที่นี่ฮะได้นั่งและได้สัมผัสด้านในสวยฮะเฟี้ยวเลยผมเข้าไปลองดูแล้วเมื่อกี้ เป็น two-tone ในสีที่เป็นแบบ สีสว่างสว่างนะฮะ เดี๋ยวเราไป ดูเจ้าหน้าที่กันนะฮะ วันนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 8 นะฮะอย่าลืมนะฮะ 1 ถึง 8 กันยายนนี้ที่บูธโรบินสันลพบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าหน้าที่เซลล์ที่สวยที่สุดใน MG นะฮะ ไอ้ชำเลืองตามองนะ <laughs> เรียนเชิญหน่อยมาทางนี้หน่อยครับ อันนี้เดี๋ยวเราคุยกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่ปรึกษาการขายสุดสวยของเราที่ MG ลพบุรีฮะ
สวัสดีค่ะ
รับไมค์ไปแล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้
แนะนำตัวหน่อยฮะ
เซลกิ๊กนะคะ
จ้า
วันนี้นะคะเราจาก MG ลพบุรีนะคะ มาจัดกิจกรรมเปิดบูธที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรีนะคะ วันนี้เราก็เอาตัว
ตัวนี้ไปยืนอยู่กับนี่
ใหม่
MG3
MG3 Hybrid Plus ค่ะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย ใช่ จะมีหลายสีนะคะ ตัวนี้จะ
อันนี้
signature เลยสีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน
ใช่สี blue
สีน้ำเงินแบบอ่อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีสีแดง สีเหลืองใช่
สีแดง
มีหลายสี ใช่ค่ะ สีพื้นฐานก็มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์ค่ะ ใช
อ๋อ่ ที่ MG ลพบุรีตอนนี้รถมาแล้ว
ใช่ค่ะ มีรถทดลองขับ
นะฮะที่ผมบอกไปแล้วก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังและชาวเน็ตสามารถมาสัมผัสได้เลยตัวจริงที่นี่เลยแต่ในส่วนของส่วนกลางเนี่ยก็มาเป็นเดือนแล้วแต่ที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยในส่วนทุกที่ทุกพื้นที่ในต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวรถของตัวจริงจะมาประมาณวันนี้นะฮะอันนี้ก็หลังจากนี้ถ้า
ใช่ค่ะ
อยากจะไปลองขับ ชาวเน็ตก็ไปได้ที่โชว์รูม MG เลยเดี๋ยวจะเจอน้องกิ๊กอยู่ที่นั่นนั่งสวยแล้วก็รอ
ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะยินดียินดีพร้อมให้บริการอยู่นะคะ
ลูกค้าอยู่ จ้าแล้ว
ตอนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของราคาพิเศษนะคะ
เป็นไงบ้างฮะ
ตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่559,900ค่ะ จะ
คือยังไงแล้วคือปกติแล้วจะอยู่ที่ 600,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ เป็น 1,000 คันแรกเท่านั้นนะคะ
1,000 คันแรกในทั้งประเทศไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
จะได้ราคานี้นะ 559,900 บาท
ใช่ค่ะ
สำหรับ MG3 Hybrid Plus นะฮะ
ใช่
รีบเลยฮะด่วนจีเลยนะฮะเท่านั้นยังไม่พอวันนี้MG
<laughs>
ลพบุรีเอาตัวนี้มา MG3 Hybrid Plus มาแล้วก็ตัวโน้นสีขาวจะเป็นตัว
ใช่ค่ะ
MG4
MG4 ใช่ค่ะ
MG4 เป็นรถไฟฟ้า 100% ก็มาสัมผัสกันได้
100% ใช่ค่ะ
MG4 แทบไม่ต้องพูดอะไรกันมากเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถไฟฟ้าล้วนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ ถ้าน้องเห็นน้องกิ๊กกระซิบบอกว่าจะมี3เด้งเลยสำหรับที่จะจองถ้าจองในงาน
ใช่ค่ะ จองในงานวันที่1ถึง8นี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ3ต่อต่อที่1นะคะแถมทองไปเลย ต่อที่2นะคะสำหรับลูกค้า
ทองเลยใช่ไหมฮะ
ทองทองเลยค่ะ
ทองเลย
แต่อุ้มราคาก่อนเนาะถ้าเกิดสนใจก็เข้ามาลองพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ แล้วก็ต่อที่2นะคะจะเป็นในส่วนของถ้าเกิดลูกค้าที่ รับเป็นเครื่องยนต์ก็จะมี บัตรเติมน้ำมันให้มูลค่า 10,000 บาทค่ะ
ว้าว
ใช่แล้วก็ต่อที่ 3 นะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถไฟฟ้านะคะ ก็จะมีการ์ดชาร์จให้มูลค่า 10,000 บาทเช่นกันค่ะ
โอ้โห
ใช่ 3ต่อเลย
นะ3ต่อเลยนะฮะก็คือถ้าจองในงานเท่านั้นวันที่1ถึง8 นี้
จองในงานเท่านั้นนะคะ วันที่ 1ถึง8นี้ค่ะ
นะ อันดับแรกก็คือได้รับทองไปเลย
ใช
นะฮะอันดับ่ ที่2ก็คือถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็ได้การชาร์จไฟฟ้าฟรี 10,000 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชุด
ใช่
wall charger ฟรี
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็น MG ลพบุรีก็ยังมีรถน้ำมันล้วนด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าจองรถน้ำมันก็จะรับบัตรน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทและของแถมแน่นๆจุกๆอีกต่างหาก
ค่า 10,000 บาทใช่ ใช่เลยค่ะ มาพูดคุยกันก่อนได้
ถ้าเคส มีปัญหาเดี๋ยวน้องกิ๊กเนี่ยจะดันให้สุดทุกเคสไม่ต้องห่วง
แน่นอนค่ะ <laughs> ค่ะ
นะช่วยกัน เนาะเพื่อที่จะลูกค้าจะได้รถกลับไปขับกันเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เจ้าตัว MG3 Hybrid Plus ของเรานะคะ ขับได้ถึง 970 กิโลเลย ต่อการชาร์จเต็มเต็มเอ้ยต่อการเติมน้ำมันเต็มถัง ใช
ได้
่
ไปกรุงเทพเชียงใหม่ได้เลย
ซึ่งประหยัด ประหยัดมากแล้วก็แรงมากค่ะ อัตราการเร่งเหมือนคล้ายๆ feel รถไฟฟ้าเลย0ถึง100อยู่ที่ 8 วิเองค่ะ ใช่
น้องกิ๊กพาไปดูข้างในหน่อย
อันนี้เดี๋ยวไปดูภายในเนาะ
น้องกิ๊กอยู่อย่างนี้ น้องกิ๊กมาด้านพวงมาลัยนี้
อันนี้ภายในสปอร์ตหรูหรามากนะ
น้องกิ๊กเข้าไปนั่งเลย
นี่ค่ะ เบาะโอบกระชับมากเลย <laughs> อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวท็อปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดตัวท็อปภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนัง two-tone เลย ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเริ่มต้นตัว D อะค่ะ จะเป็นเบาะหนังผสมผ้าสีดำอะค่ะทั้งคัน
อันนี้เป็นสีอะไร
ดูสปอร์ตแบบนี้เลย
สีไข่
เป็นสีออกครีมค่ะ ขาวครีม ใช่ เป็น two-tone แบบนี้เลย
มี จอสองจอจอมอนิเตอร์
ใช้หน้าจอการขับขี่ค่ะกับentertainment นะคะ
น้องกิ๊กสตาร์ทได้ไหม กดให้แบบว่าไฟขึ้นเฉยๆ
เออ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวต้องเอากุญแจ
นี่คือด้านในของตัว MG3 Hybrid Plus นะฮะ เกียร์จะเป็นเกียร์ถ้าจำไม่ผิดเป็นเกียร์ไฟฟ้าหรือเปล่า
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค เดี๋ยว
เดี๋ยว ด้านในนะฮะเป็นสี two-tone เลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่มาโชว์นะฮะ MG4 นะฮะ นี่ไฟฟ้า 100% MG4 นั่นเองฮะ ตัวนี้สีขาวนะฮะ นี่คือ MG4 อันนี้เป็นไฟฟ้า 100% นะครับ รถไฟฟ้าที่ MG4 ที่ MG ลพบุรีตอนนี้นะถ้าจองในบูธนะฮะวันที่ 1-8 นะฮะก็จะได้รับ ตัวของการ์ดชาร์จไฟฟ้า 10,000 บาทไปด้วยแล้วก็รับทองไปแล้วฮะ นี่ MG4 นะฮะ อันนี้ไม่มีน้ำมันใช้ไฟฟ้าล้วนนะฮะ MG4 ตอนนี้ฮะ พร้อมกับลืมไปที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของรถ MG ที่เป็นไฟฟ้ารับประกันแบตเตอรี่ ตลอดอายุการใช้งานไปเลยนะฮะ นี่คือรูปร่างของ MG4 นะฮะ ผมแพนให้ดูคร่าวๆเลยฟืบ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เข้ามาแล้วนะฮะกดกระดิ่งกด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะ แล้วอาจสามารถติดตามย้อนหลังกันได้นะฮะในเดี๋ยว จะตัดคลิป ในส่วนที่เป็นไฮไลท์มาให้ดูกันนะฮะ ไปดูด้านในของ MG4 กันนะครับ นี่คือด้านในของ MG4 นะฮะ นี่คือ MG4 ฮะที่ MG ลพบุรีนะครับ MG4 รถไฟฟ้า 100% นะครับ พบกับดอกเบี้ย 0% ด้วยผ่อนนาน 48 งวดสำหรับ MG4 นะฮะ นี่ฮะล้อสวยเลยทีเดียวเป็นแม็กทึบเลยนะฮะ แล้วด้านล่างด้านหลังก็จะเป็นดิสด้วยนะโอ้คุ้มนะฮะราคานี้เช่นเดียวกันเหมือนกับเจ้า ตัว MG3 Hybrid Plus ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นดิสเหมือนกันดิสคู่หน้าหลังนะฮะ มองหลังมองข้างเป็นสีดำ เอาละฮะก็อย่าลืมนะฮะผมทบทวนตัวของ กิจกรรมที่บูธ MG ลพบุรีนะฮะ วันนี้เอารถมา2ตัวตัวไฮไลท์ก็คือจะเป็นตัวของ MG3 Hybrid Plus นะฮะ แล้วก็มี MG4 รถไฟฟ้า 100% นะที่มีโชว์อยู่ที่โรบินสันนะฮะวันนี้ถึงวันที่ 8 วันนี้ถึงวันที่ 8 กันยายนนี้นะครับที่โรบินสันลพบุรี อย่าลืมนะฮะ MG4 นะฮะ MG4 เอามาโชว์กันที่ สวัสดีครับสวัสดีครับ MG4 ฮะมาโชว์กันที่ บูธโรบินสันนะฮะจาก MG ลพบุรีนะครับผมติดไมค์ให้ดีหน่อย แล้วก็ อันนี้เป็น MG3 Hybrid Plus นะฮะ น้องกิ๊กมาแล้ว เมื่อกี้หาย
ดีค่ะ
ไปไหนบอกลูกค้า
พอดีไป
ลูกค้าลุม
ใช่ค่ะลูกค้ารุม
เห็นไหม
ก็เลยไปแนะนำลูกค้ามาค่ะเมื่อกี้ลูกค้าจะจอง2
ลูกค้าลุม
คันแล้ว
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลูกค้าลุมแล้วลูกค้า
ลูกค้าจะจอง2 คันแล้วค่ะ
ตัวนี้ตัว
ใช่
MG3 เหรอใช่ป่ะ
ใช่ อันนี้ลูกค้าสอบถามเบื้องต้นค่ะใช่เห็นเป็นราคาแบบน่ารักน่ารักราคาพิเศษ
อ๋อ ลูกค้าถามราคาว่าไง
อ่ะคันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไฮบริดด้วยก็เลยบอกว่าราคาเปิดตัว1,000คันแรกค่ะ500,000ต้นๆเองอะไรอย่างงี้เขาก็ว้าว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ราคาน่ารักสีสวยด้วย
ชอบสี
ใช่ค่ะ
ชอบสีแล้วก็ราคา
ชอบเซลล์
ชอบเซลล์ด้วยเซลล์น่ารัก
<laughs> เราเล่นเราเล่นค่ะ
เซลล์พูดเก่ง
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าเนาะโอเคค่ะ
อ่ะ โอเคไป ที่ไปอยู่ด้านโน้น น้องคิดลบกระจกได้ไหมไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร
มันกระตุกเหรอคะ
เป็นไงฮะเมื่อกี้เข้าไปแล้วด้านในแล้วก็ออกมาแล้ว แล้วก็เข้าไปใหม่
เข้ามาใหม่
เกียร์นี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าไหม
อ่าใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบเหมือนเกียร์ไอ้อะรถไฟฟ้าเลยใช
หรือเป็นเกียร์ อ๋อ่ เป็นเกียร์เดียวกับ MG4
ใช่ค่ะเป็นเหมือนกันเลย ใช้งานง่ายนะคะใช่ใช้งานไม่ยาก
ก็คือ ถ้าจะปุ่ม P ก็กดตัว P
ใช่ปุ่มนี้เลยค่ะกดลงไปเลยอันนี้สถานะจอดรถกด P ไปเลยค่ะ
ถ้าตัว P ถ้าหากว่าสตาร์ทเครื่องเนี่ยถ้ากดแล้ว P ตัวปุ่ม
จะเป็น push start
P จะแดง Push Start กด
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าค่ะมีโหมดทั้งหมด3โหมด โหมดการขับขี่นะคะก็จะมีโหมด normal โหมด sport eco ลูกค้าสามารถไม่ยากเลยค่ะใช้งานง่าย
ไม่ยากเลย นี่หน้าจอ
อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าจอ Entertainment นะคะ อันนี้หน้าจอการขับขี่แยกไปเลยสองหน้าจอเลย ใช่ แล้วก็ตัวไฟหน้ามีไฟหน้า auto ด้วยนะคะตัวนี้ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อไฟหน้าออโต้เลยเหรอ เป็นยังไงนะไฟหน้าออโต้
แล้วก็จะมี cruise control ด้วยไฟหน้า auto ลูกค้าสามารถตั้งเป็น auto ได้เลย
เป็นแบบไหนฮะ
หมายถึงว่า
ถ้ารถ
ถ้ารถเข้าใน
ถ้าไม่มีรถเนี่ยกลางคืนในโหมดกลางคืน
กลางคืนก็คือไฟก็จะติดอัตโนมัติเลยไฟหน้าจะติดอัตโนมัติเลยค่ะใช่
ครับ อ๋อ แล้วถ้าเป็นไฟสูงก็จะไฟสูงอัตโนมัติแต่ถ้ารถสวนมาก็จะดับอย่างนั้นป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ในรถของ MG3 Hybrid Plus นะฮะ ใน เป็นตัวใหม่เลยนะฮะเป็นตัวใหม่ของที่ MG ลพบุรีนำมาโชว์ให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ชมคุณผู้
คุณ
ชาวคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ผู้ชาว
แล้วก็ชาวเน็ตนะฮะ ได้
อันนี้ตื่นเต้นลูกค้าเยอะใช่ไหมคะลูกค้ารุมรถเยอะมาก
สัมผัสกัน ตื่นเต้นลูกค้าเยอะ ใช่ และในการฟังเพลงในรถนะฮะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเราจะต้อง มีอารมณ์เพลงที่เพราะนะฮะโดยเฉพาะการฟังเพลงคลื่นที่ iamradio89 แบบนี้นะฮะในคลื่นความถี่ 89.0 Mhz นะฮะนี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง้นะฮะมีเพลงไทยแล้วก็เพลงสลับสักกับเพลงสากลมาเพราะให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันยาวๆไปเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะ
โอ
iamradio89 FM
เย้ คืนนี้เพลงเพราะค่ะ
เพลงเพราะเนาะเพลงเพราะ
ขอได้ดังใจ
ได้แต่จะขอยืมตังค์แล้วกัน
อ๋อโอเค
อันนี้ด้านใน แล้วก็
ค่ะ
น้องที่มีอะไรนำเหนออันนี้คืออะไร
ตัวนี้ จะเป็นไฟหน้ารถค่ะใช้งานไม่ยากค่ะใช่ค่ะไฟภายในรถ
ไฟภายในรถ อันนี้หัวลุ่ม
แล้วก็จะมีล็อกความเร็วค่ะเป็น cruise control ใช่ค่ะ
Cruise Control ตัวนี้น่าสนใจ
ใช่
ตอนวันก่อนพี่ไปดูอีกตัวหนึ่งมี Cruise Control
ใช่ค่ะ
สำหรับ Cruise Control ของ MG3 Hybrid Plus เป็นไงบ้างฮะ
อ๋อ
คร่าวๆ
ใช้งานดีค่ะใช้งานง่ายเลยก็เพียงแค่
จะอยู่ด้านซ้าย Cruise Control
ใช่ค่ะอยู่ด้านซ้ายแล้วก็จะมีหน้าจอ Entertainment ของเราก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะแล้วก็จะมี
นี่ฮะ
Wireless Charger ด้วยใช่
ตัวนี้
ในราคา500,000กว่าบาท ใช่
คุ้มมากๆเลยให้มาครบเลยมี
ให้มาครบเลยค่ะ
ถ้าด้านในให้มีwireless charger
ใช
หน้าจ่อเป็น ทั้ง Android แล้วก็Auto CarPlay Apple CarPlay
ใช่แล้ว Apple CarPlay ใช่
Apple CarPlay แล้วก็ Android
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวฮะจอผมแกว่งๆไปหน่อย แล้วมี Cruise Control ด้วย
ใช่ค่ะ
สำหรับผู้ที่ขับทาง ไกลๆแล้วเมื่อยเท้าสามารถล็อกความเร็วได้
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ยังไม่ adaptive
ใช่ค่ะเป็น
เป็น Cruise Control ธรรมดาเฉยๆพวงมาลัย
Cruise Control ใช่ค่ะ
Multimedia Function นะฮะ
ใช่
โอ้ สุดยอดนะฮะ
แล้วเมื่อกี้ย้อนไปในส่วนของเกียร์ใช่ไหมคะอันนี้ลูกค้าจะบอกว่าเกียร์ใช้งานยากไหมใช่ไหมคะนี่เลยค่ะพี่โจมาดูตรงนี้เลย
ครับ ครับ
อืม ปุ๊บ
ปึ๊บ
นี่นะคะอันนี้ในขณะเราจอดรถเราก็กดไปเลยเกียร์ P ค่ะกดง่ายๆเลยตึ๊ด
ตึ๊บ
ตรงนี้เลยส่วนถ้าเกิดเราจะเข้าเกียร์ R เราหมุนไปด้านซ้ายเลยค่ะแค่ทีเดียวปุ๊บ ใช่ถ้าเกิดเข้าเกียร์ D นะคะก็หมุนมาด้านขวาเลยใช้งานง่ายค่ะใช่ ง่ายมาก
ง่ายมากๆแล้วก็ดูเรียบหรู
ใช่เรียบหรูดูแพงมาก
เรียบๆไม่มีอะไรเกะกะขวาง มีที่วางแก้วอย่าลืมโปรโมชั่นตอนนี้ระบบความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
Airbag มีพร้อมสับเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
นี่หน้าคอนโซลนะฮะ
ลำโพงมีทั้งหมด6จุดเลย
ให้น้องกิ๊กเน้นย้ำอีกทีหนึ่งส่วนโปรโมชั่นแล้วก็วันเวลาของบูธเรา
โอเค ได้ค่ะ ก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ในส่วนของวันที่1ถึง8นะคะ ที่โรบินสันลพบุรีนะคะ ของเราจะจัดบูธวันที่1ถึง8นะคะ ที่โรบินสันลพบุรีนี้นะคะ ก็แคมเปญในส่วนของ MG3 Hybrid Plus ตัวนี้นะคะ ก็จะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.29 ค่ะ ลูกค้าดาว 25 ส่ง 4 ปีเนาะ แล้วก็ในส่วนของ MG4 นะคะ เป็นรถไฟฟ้า 100%ตัวนี้ดอกเบี้ย 0%ไปเลยค่ะ ลูกค้าใช่
ว้าว
เข้ามาสอบถามกันได้ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจจองในงานนะคะ อย่างที่เราแจ้งไปเบื้องต้น ก็จะรับแคมเปญสุดพิเศษไปเลย 3 ต่อ
ครับ ตอนแรกคือทองไปเลย
ต่อใช่ค่ะโหแบบให้ทองเลย
รับทองไปเลย
ใช่
นะ
ต่อที่1รับมูลค่ารับทองคำไปเลยค่ะ ต่อที่ 2สำหรับลูกค้าที่สนใจรถเครื่องยนต์เนาะก็จะได้บัตรเติมน้ำมันเลย1มูลค่า 10,000 บาทใช่
สอง น้ำมัน 10,000 บาท เย่
แล้วก็ต่อที่3ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถไฟฟ้าก็ถ้าเกิดลูกค้าจองในงานก็
รับการ์ดชาร์จไฟฟ้า
รับไปเลยการชาร์จ10,000 บาท
10,000 บาท
ใช่ค่ะคุ้มมากๆใช
แล้วยังไม่พอได้ wall charger ฟรีไปด้วยอีกหนึ่งชุด
่ home charge เลยติดตั้งฟรีค่ะบริการฟรีเลย
นะติดตั้งฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าวเลย
ใช่
พี่นึกว่าติดตั้งเอง เอาฟรีด้วยค่าติดตั้ง
ติดตั้งฟรีใช่ค่ะ
พร้อมกับได้รับแก้วอุณหภูมิเก็บอุณหภูมิ ได้รับแก้วอุณหภูมิ MG ไปด้วย
แก้วเก็บอุณหภูมิใช่ ใช่ค่ะ
แก้วเก็บอุณหภูมินี้ไม่ธรรมดา มีตัวเลขเป็นดิจิตอลด้วย
มีแบบตัวใช่ใช่มีตัว
ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่คอยบอกสถานะด้วย
ใช่ค่ะหรูหรามากใช่เอาวางกับในรถนี่อื้อหือไฮโซมากเลิศ
เลิศเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวได้หลังจากนี้พรุ่งนี้ลูกค้าก็มาได้เรื่อยๆ ถึงวันที่ 8 แล้วเลยวันที่
ใช่ค่ะ
8 ก็ไปที่ชมและทดลองขับได้ด้วย
โชว์รูมได้ใช่
และมีตัวนี้มีทดลองขับด้วยสำหรับ MG
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
3 Hybrid Plus ไปชมและทดลองขับที่โชว์รูม MG ลพบุรีได้เลย
ใช่ค่ะ
ทางไปสระบุรีนะฮะ ทางไปดงจำปา
ใช่
แต่ก่อนถึงปตท
ปั๊มปตท
ดงจำปาก่อนถึงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึง
ก่อนถึง
ถ้าถึงแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ยูเทิร์นกลับมาใหม่นะ
จริงๆเลยสี่แยกไฟแดงโรบินสันตรงไปค่ะออกค่ะอยู่ซ้ายมือแค่นิดเดียวเองใช่
เดี๋ยววันนี้ผมโจโจ้ I am Radio แล้วก็น้องกิ๊กแข่ง MG ลพบุรีไปก่อน
โอเคค่ะ
คราวหน้าเจอกัน
เขาได้เจอกัน
บ๊ายบายชาวเน็ต
<laughs> บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายครับ
พี่โจ้